สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้มีหนาวแน่ ทักษิณเคลื่อนไหวแล้ว ชี้ช่องไล่ประยุทธ์ แนะประชาชนไปบ้านสสบอก ห้ามยกมือ ไว้วางใจประยุทธ์ ไม่งั้นคราวหน้าไม่เลือกอีกแน่ คุณโทนี่แนะวิธีไล่ประยุทธ์ ให้ชาวบ้านรวมตัวกันไปบ้านสสบอก ห้ามยกมือไว้วางใจนายก ขู่ไปเลย ถ้าไว้วางใจ ครั้งหน้าจะไม่เลือกแน่นอน เพราะทำให้เดือดร้อน โดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เมื่อเวลา ยี่สิบ นาฬิกา คุณทักษิณชินวัตรหรือคุณโทนี่ วู้ดซัม อดีตนายกรัฐมนตรี ร่วมเสวนาในคลับเฮาส์ของกลุ่ม แคร์คิดเคลื่อนไทย เป็นครั้งที่ สิบสี่ ในตอนขอไม่ไว้วางใจประยุทธ์ด้วยคน คู่ขนานกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐสภา เป็นวันที่หนึ่ง โดยช่วงหนึ่งคุณโทนี่ได้กล่าวถึงการไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีโดยยกเหตุผลว่า ประสบการณ์แคบกับโลกปัจจุบัน อยู่ในตำแหน่งที่เกินขีดความสามารถ และไม่มีความสามารถในการกระจายงาน ต่อมาช่วงหนึ่งผู้ร่วมเสวนาสอบถามว่าจะส่งสารอะไรถึงพรรคร่วมรัฐบาล คุณโทนี่ได้กล่าวว่า วิธีที่จะให้พลเอกประยุทธ์ออกเหมือนที่ท่านยืนยัน จะใช้ระบบรัฐสภาดีที่สุด ง่ายที่สุด ไม่ต้องโดนแก๊สน้ำตากระสุนจริงกระสุนยางนั้น ประชาชนที่อยากเปลี่ยนนายก ทุกเขตเลือกตั้ง ไปหาสสบอกสสเลยว่า อย่ายกมือไว้วางใจประยุทธ์ ถ้าไว้วางใจประยุทธ์ครั้งหน้าไม่เลือกแน่นอน เพราะทำให้เดือดร้อน พ่อแม่ตกงาน ขายของไม่ได้ ประชาชนทุกเขตสองวันนี้รวมตัวกันไปบ้านสส บอกสสเลยว่าเราไม่เอาแล้ว นายกคนนี้ขอให้ยกมือไม่ไว้วางใจ สสกลัวนะ คุณโทนี่ระบุ ขณะที่ทางด้านของพรรคเพื่อชาติซัดประยุทธ์ บริหารประเทศสู้ทักษิณไม่ได้ ชี้ไทยเสียเวลา เจ็ด ปี แนะปล่อยวาง หยุดยึดติดอำนาจ เพื่ออนาคตเยาวชนและประเทศ โดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม นางสาวเกศปรียาแก้วแสนเมือง รองเลขาธิการพรรคเพื่อชาติได้กล่าวว่า ตนไม่เคยลืมวลี อย่าคิดว่าทักษิณจะเก่งอยู่คนเดียว ลองให้ทหารได้บริหารประเทศชาติดูบ้าง เมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว ซึ่งวันนี้พิสูจน์แล้วว่ารัฐบาลทหารเกษียณและผู้สนับสนุน คือผู้ขโมยอนาคต และจับประเทศเป็นตัวประกัน จากความต้องการอยู่ในอำนาจของตนเอง ความผิดพลาดจากการตัดสินใจ แก้ปัญหาโควิด สิบเก้า การล็อกดาวน์ประเทศระยะยาวครั้งแรก เพื่อหนีม็อบเยาวชน การบริหารจัดการวัคซีนผิดพลาดเพราะความด้อยวิสัยทัศน์ จนมาถึงการตัดสินใจล็อกดาวน์รอบล่าสุด เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ ทั้งที่คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกออกมาเตือนให้คำแนะนำตั้งแต่ต้นปีแล้ว ว่าการล็อกดาวน์จะทำให้เศรษฐกิจพัง ไม่สามารถยุติการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ ต้องบริหารจัดการวัคซีนให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่อย่างรวดเร็ว ควบคู่กับการเดินหน้าเศรษฐกิจ แต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ทำ พอรับรู้ถึงความผิดพลาดในการล็อกดาวน์ ก็ประกาศทยอยปลดล็อกแบบลักลั่น นางสาวเกศปรียากล่าวอีกว่ารัฐบาลนี้ผิดพลาด จนประเทศไทยคือผู้ป่วยหนักในอาเซียน ขณะที่สมัยคุณทักษิณทุกประเทศในโลกยอมรับ และรับทราบในความสามารถ แม้แต่จีนที่รัฐบาลนี้พยายามอ้างอิง ยังชื่นชมและยอมรับความสามารถในการบริหารจัดการสถานการณ์โรคระบาด อย่างไข้หวัดนกในเวลานั้น ที่จบลงอย่างรวดเร็ว และแทบไม่มีผลกระทบทางเศรษฐกิจ ประเทศไทยเสียเวลา เจ็ด ปี เพื่อพิสูจน์ว่าความสามารถของทหารเกษียณ ว่าสู้อดีตคุณทักษิณไม่ได้เลย จึงควรปล่อยวางละกิเลสบ้าง อย่าเอาความเห็นแก่ตัว ยึดติดกับอำนาจ มาขโมยเวลาและอนาคตของเยาวชนคนรุ่นใหม่ และทำลายโอกาสประเทศไทยอีกต่อไปเลย รองเลขาพรรคเพื่อชาติกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น ถามจริงๆนะ พวกมนุษย์ลุงและป้า พวกท่านมูฟออนจากเรื่องจำนำข้าวไม่ได้สักทีหรืออย่างไร ดิ้นกันดีดิ้นกันจังนะ คุณทักษิณนี่หน้าตาท่านสดใสสดชื่นตลอด ไม่เหมือนคนบางคน ดำคล้ำ อย่างกระโดนของ มันทำไม่ได้หรอกวิธีนี้เพราะการเลือกตั้ง มันก็โกงเอา ใครอยู่พรรคมัน มันก็มีบัตรผีบัตรออกลูก ขณะที่ว่ายิ่งนับคะแนนก็ยิ่งหาย กลัวมันจะเลือกกันเอง เขียนเองอะไรแบบนี้ คนมันคิดไม่ดี อำนาจอยู่ในมือมันอีก มีบัตรเขย่งมันได้อยู่ดีล่ะค่ะ มันกลัวที่ไหนล่ะครับท่าน มันยกมือทีได้ไม่รู้เท่าไหร่ เก็บไว้บางส่วน พอเลือกตั้งมาก็เอามาแจก ก็ได้เป็นอีก วิธีนี้แจ๋วเลยค่ะ แต่สสบ้านเราพรรคเพื่อไทยคงไม่ต้องไปนะคะ สสเลยบอกกลับว่าครั้งหน้าเราจะอัดฉีดท่านให้เยอะขึ้น ชาวบ้านผู้เห็นแก่เงินระยะสั้น เปลี่ยนใจเฉย สสคนไหนโหวตไว้วางใจประยุทธ์จำไว้เลยว่าครั้งหน้าเราไม่เลือกมันอีก งานนี้ประยุทธ์พังเละคาสภาแน่ เอาแล้วเพื่อไทย แย้มรายชื่อแคนดิเดตนายกคนใหม่ รอบนี้พร้อมสู้ เขี่ยประยุทธ์ไร้ประสิทธิภาพพ้นตกเก้าอี้ งานนี้จะปังหรือไม่เพื่อไทย แย้มรายชื่อแคนดิเดตนายกคนใหม่ ด้านเลขาพรรคเผยอีกถูกใจ ใช้คำนี้ได้เลย ท่านจะพอใจ โดยเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาที่พรรคเพื่อไทย นายประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย และนางสาวอรุณีกาสยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทย ได้ร่วมกันแถลงข่าว โดยนายประเสริฐกล่าวว่า เชื่อว่าหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี ขอเรียนว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคเพื่อไทยมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว ถ้าเปิดชื่อออกมาจะเป็นชื่อที่ถูกใจและพอใจของคนทั้งประเทศ เรียกว่าคนนี้ใช่เลย ทั้งนี้ยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีพรรคสาขา ไม่มีแตกแบ่งย่อย ไม่มีท่อน้ำเลี้ยง และไม่มีการไปสนับสนุนใคร มีแต่เพื่อนเก่าที่เคยอยู่ด้วยกันมาเท่านั้น โดยพรรคเพื่อไทยจะส่งสสครบทุกเขตยืนยันอีกครั้งว่าพรรคไม่มีสาขาหรือพรรคที่จะไปแตกแบ่งย่อย ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมสู้อย่างเต็มที่ เมื่อถามถึงคุณสมบัติแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย นายประเสริฐได้กล่าวว่าถูกใจ ใช้คำนี้ได้เลย แล้วท่านจะพอใจ ด้านนางสาวอรุณีกาสยานนท์โฆษกพรรคเพื่อไทยได้กล่าวว่าเนื่องจากประเทศมีวิกฤตครั้งใหญ่ การเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคือการสร้างความมั่นใจ ดังนั้นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยจะเป็นคนที่เหมาะสม มีความรู้ความสามารถในการพาประเทศฝ่าพ้นวิกฤตในครั้งนี้ได้ แน่นอนว่างานนี้รัฐบาลได้เจอศึกใหญ่ทั้งในและนอกสภา คอการเมืองต้องจับตาศึกซักฟอกรัฐบาล หรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล โดยรอบนี้จะส่งผลอย่างไรต่อสถานการณ์การเมือง โดยญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โดยเนื้อหาโดยสรุปพุ่งเป้าไปที่การบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผิดพลาดล้มเหลว การบริหารจัดการวัคซีน ปล่อยให้มีการทุจริต ฉ้อฉลซ้ำเติมสถานการณ์ เพิกเฉยละเลย จนทำให้ประชาชนเสียโอกาสที่ไม่เข้าร่วมโครงการโคแวค ฝ่ายค้านได้พุ่งเป้าไปที่อภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ ข้อหาหนักไปที่การบริหารโควิด สิบเก้า ล้มเหลวมีลักษณะค้าความตาย โดยเห็นวัคซีนเป็นสินค้าสาธารณะ เหิมเกริม คิดการใหญ่โตในการสร้างกำไรจากวัคซีนร่วมกับนายอนุทิน โดยไร้ความสามารถที่จะเป็นผู้นำประเทศ ทั้งในภาวะปกติ และภาวะวิกฤตที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทุจริตต่อหน้าที่เช่น จัดหาวัคซีนไม่โปร่งใส กระจายวัคซีนโดยเลือกปฏิบัติ เพิกเฉยละเลยจนทำให้ประชาชนเสียโอกาสที่ไม่เข้าโครงการโคแวค กู้เงินมากแต่ใช้จ่ายอย่างไร้ทิศทาง จัดซื้อยุทโธปกรณ์ต่อเนื่องทั้งที่ไม่มีสถานการณ์สู้รบ ทำเศรษฐกิจดิ่งเหวกลายเป็นประเทศที่ไม่ปลอดภัยในสายตาชาวโลก โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น ขอคนรุ่นใหม่ สมองดีภาษาเยี่ยม รู้จักบริหารจัดการ วางระบบเป็น ประชาชนมาก่อนพวกพ้องนะครับ ถ้าเป็นไปได้เอาทักษิณ แต่ถ้าไม่ได้ก็เอาพานทองแท้ก็ได้ชัดเจนดีครับ เพื่อไทยนึกไม่ออกเลยครับ ว่าจะมีใครถูกใจประชาชนอีก ใครก็ได้ครับ เยียวยาให้วัคซีนเกรด เอ ชาวโลกยอมรับ ฉีดฟรีทั่วประเทศด่วนๆเลย ธุรกิจทั้งประเทศจะได้เดินหน้ากันได้ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี